สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้เราพาท่านผู้ชมมาซ่อมพัดลมกันนะครับเป็นพัดลมหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับทุกคนครับเป็นแบบนี้นะครับพัดลมแบบนี้นะครับนี่พัดลมตั้งโต๊ะรุ่นอะไรนะครับยี่ห้ออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับรุ่นนี้ครับทุกคนรุ่นนี้นะพัดลมตั้งพื้นสี่นิ้วรุ่น เอช ที ที ดับเบิลยู สองศูนย์ อาร์ หนึ่ง นะครับ HATARI นะครับทุกคนขนาดใบพัดหนึ่งร้อยมิลนะครับหนึ่งร้อยมิลแรงดันกระแสไฟฟ้าสองร้อยยี่สิบโวลต์ห้าสิบเฮิรตซ์นะครับนี่ครับสี่สิบวัตต์สิบแปดแอมป์นะครับชนิด E นะครับชนิด E ตามนี้เลยนะครับทุกคนตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูอาการเขานะครับอาการตัวนี้คือเปิดติดนะครับเปิดติดเปิดติด พัดลมหมุนนะครับแล้วก็แต่ว่าไม่ยอมสวิงนะครับไม่ยอมสวิงเดี๋ยวเราไปเปิดให้ดูครับไปดูกันเลยครับเราก็มาเสียบปลั๊กไฟกันดูเลยครับนี่ครับเสียบแล้วเข้ามานี่นะปื้อสายมานี่ครับแล้วเราก็ทำการเปิดครับนี่ครับหมุนแล้วครับทุกคนหมุนแล้วนี่ครับเมื่อกี้จะเห็นว่ามีการสวิงนะครับแต่ว่าอาการแบบนี้เนี่ยมอเตอร์ส่ายน่าจะเสียนะครับทุกคนเดี๋ยวเราทำการถอดถอดกันเลยครับทุกคนนะครับเนี่ยครับมันเปิดติดอยู่นะครับทุกคนเห็นไหมหมุนปิ้วเลยเสียงดังฟังชัดเลยนะครับนี่ครับโอเคเดี๋ยวเราไปถอดรื้อกันเลยครับเพื่อที่จะเช็คมอเตอร์ส่ายกันครับทุกคนนะครับเรารู้อาการแล้วนะครับเนื่องจากไม่สวิงนะครับโอเคครับไปรื้อกันเลยครับให้ทีมงานถอดลิ้นหน้าออกมาครับทีละชิ้นนะครับถอดออกมาอย่างนี้ครับเห็นไหมครับมันหมุนอยู่นะครับยังไม่เสียนะครับทุกคนเนื่องจากไม่ยอมสวิงไม่ยอมส่ายนั่นเองนะครับทุกคนนะครับต่อไปเราไปรื้อน็อตสกรูกันครับเราก็ไขน็อตนะครับมีกี่ตัวครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสิบตัวนะครับฝั่งนู้นก็เรียงเป็นแถวแบบนี้แหละนะครับนี่ครับเราก็ถอดออกมาได้ขนาดนี้แล้วเนี่ยครับขนาดนี้แล้วนะครับเหลืออีกหนึ่งตัวครับ โอเค ครบต่อไปก็ทำการแกะออกมาครับขออนุญาตแกะก่อนนะครับพอเราถอดน็อตหมดแล้วเราก็เปิดฝาบนออกอย่างนี้ได้เลยนะครับได้เลยนะครับทุกคนนะครับเปิดฝาบนอย่างนี้ออกได้เลยนะครับก็เปิดออกมาอย่างนี้เลยนะครับรื้อแบบไหนประกอบแบบนั้นนะครับทุกคนเดี๋ยวเรารื้อเสร็จเราจะเอาไปทำความสะอาดด้วยนะครับเรื่องเท่าที่เห็นเนี่ยฝุ่นเยอะมากๆเลยครับทุกคนนะครับฝุ่นเยอะมากๆเลยครับฝุ่นเยอะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปล้างด้วยนะครับมีคนให้เอาให้เอามาดูให้นะครับเราก็จะดูให้นะครับโอเคเดี๋ยวถอดออกให้หมดก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปชี้จุดว่าตัวไหนมันไม่มันเสียนะเราก็เปิดฝาหน้าออกมาได้ข้างหนึ่งนะข้างนี้ครับต่อมาฝาหลังฝาหลังปึ้งออกมาอย่างนี้เลยนะครับนี่ครับก็จะเห็นเห็นโลพัดลมนะครับแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปทำความสะอาดกันต่อเลยครับทุกคนนะครับก็ถอดออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับพัดลมตั้งโต๊ะสี่นิ้วนะครับนี่ครับฝุ่นเขอะ ฝุ่นเขอะเลยครับทุกคนนี่ครับเราจะถอดให้หมดเลยนะครับเพราะว่าเราต้องการเอาไปเป่าฝุ่นแล้วก็เอาไปล้างด้วยนะครับฝุ่นเขอะเลยนะครับฝุ่นเยอะมากครับถอดวงจรออกมาอย่างนี้แล้วนะครับยกมาแช่งแล้วก็ถอดซ็อกเก็ตออกให้หมดเลยครับฝุ่นเยอะมากเลยครับเดี๋ยวเราไปเป่าลมนะครับเอาไปเป่าลมนี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับฝุ่นเพียบเลยนะครับเราเห็นตัวเจ้าปัญหาแล้วนะครับคือตัวนี้นะครับเห็นไหมครับมอเตอร์สายตัวนี้ครับที่ทำให้พัดลมตัวนี้ไม่ยอมสวิงซ้ายสวิงขวานะครับตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปเป่าฝุ่นกันครับก่อนจะนำเอาไปล้างเอาไปเป่าฝุ่นนะครับเราก็ต้องถอดน็อตตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับนี่ครับเอาน็อตตัวนี้ออกอีกหนึ่งตัวนะครับเราจะเอาพัดใบพัดลมออกได้นะครับ ไขออกเลยครับโอเคครับแล้วเอาออกนะครับเอาน็อตออกอย่างนี้เลยครับต่อไปเราก็เอาไปเป่าฝุ่นพัดลมออกใบพัดลมออกแบบนี้นะครับเราก็จะเห็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเป็นมอเตอร์ตัวใหญ่เลยนะครับแล้วก็มีมอเตอร์สวิงหรือมอเตอร์สายนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะแกะออกมาดูอีกทีนะครับทำไมถึงไม่ส่ายนะครับหนามากนะครับพัดลมใบ มอเตอร์ส่ายตัวนี้หนามากนะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเราไปเป่าฝุ่นกันครับเราก็จะเป่าฝุ่นด้วยปั๊มลมที่เรา ดี ไอ วาย ขึ้นมานะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองไปเป่าฝุ่นกันข้างนอกดูนะครับไปกันเลยครับ เราไขน็อตใต้ฐานออกนะครับท่านผู้ชมครับเราเพื่อที่เราจะยกมอเตอร์ออกนะครับนี่ครับไขน็อตใต้ฐานครับมีน็อตน็อตเกลียวอยู่สี่ตัวนะครับหลังจากที่เราได้เป่าฝุ่นออกหมดแล้วนะครับเราก็ไขน็อตที่ฐานอีกสี่ตัวนะครับเพื่อดูเป้าหมายของเรานะครับว่าทำไมพัดลมตัวนี้ไม่สวิงนะครับเกิดจากมอเตอร์สวิงเสียนั่นเองนะครับหรือเฟืองรูดกันแน่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับนี่ครับออกมาแล้วครับสี่ตัวนะครับ ด้านใต้ก็เป็นอย่างนี้ครับด้านใต้มอเตอร์เป็นแบบนี้นะครับใต้ฐานสีดำนะครับโอเคเลยนะครับโอเคครับต้องบอกก่อนต้องเรียนก่อนเลยนะครับว่าผมก็เพิ่งถอดเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับสำหรับพัดลมรุ่นนี้นะครับต้องบอกอย่างนี้เลยนะต้องเรียนแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาถอดมอเตอร์สายตัวนี้ออกนี่ครับด้วยน็อตสองตัวซ้ายขวาครับมอเตอร์สวิงนะครับในเมื่อเราทำการซ่อมมีคนเอามาให้เราซ่อมเราก็อยากจะทำคลิปเอาไปฝากท่านผู้ชมกันนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมที่มีพัดลมแบบนี้นะครับ ที่ทำไมพัดลมของท่านไม่ส่ายไม่สวิงนะครับก็เจ้าปัญหาก็คือตัวนี้แหละครับมอเตอร์ตัวนี้แหละครับมอเตอร์ส่ายนะครับหรือมอเตอร์สวิงนะครับ เนี่ยครับจะเห็นได้ว่าเราถอดน็อตสองตัวออกแล้วนะครับแล้วก็เอาออกไม่ได้นะครับเนื่องจากหลังมันชนมอเตอร์ตัวบนอีกนะครับ โอ้ยยากมากๆเลยครับต่อไปเราก็ถอดน็อตมอเตอร์สี่ตัวเช่นเดียวกันยกมอเตอร์ตัวใหญ่ออกก่อนนะครับสี่ตัวนะครับถึงจะเอามอเตอร์ตัวนี้ออกได้นะครับโอ้ค่อนข้างจะยากนะครับก็ถอดเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเพื่อมีประโยชน์นะครับต้องเรียนท่านผู้ชมแบบนี้นะครับเพิ่งเคยถอดเหมือนกันนะครับโอ้ยากมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมถามว่าอยากเห็นหน้าผมนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะให้เห็นครับนี่ครับผมอยู่นี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับยังโอเคอยู่นะครับเราก็จะทำคลิปให้ท่านผู้ชมตามกันเรื่อยๆนะครับโอเคไปดูงานกันต่อครับเนี่ยครับถอดมอเตอร์ออกครับค่อยๆทำครับทุกคนมือใหม่ก็ถ่ายคลิปถ่ายถ่ายวิดีโอไว้ถ่ายรูปไว้ครับการลืมนั่นนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับช่องเราก็เป็นช่องคลิปหลากหลายนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ท่านผู้ชมเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปนะครับมาให้สู่ท่านผู้ชมกันต่อไปนะครับก็ยกออกไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ยกมอเตอร์สายออกมาเป็นอย่างนี้นะครับค่อยๆครับพอเรายกมอเตอร์ออกมาอย่างนี้แล้วนะครับหมุนมาฝั่งนี้เราก็จะค่อยๆเอาออกได้ครับจะเห็นสิ่งแรกที่เราเห็นก็คือฟันเฟืองตัวเบ้อเร่อเลยนะครับทุกคนเนี่ยครับออกมาจากรูนี้นะครับฟันเฟืองตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลยครับ เนี่ยครับฟันเฟืองตัวอย่างใหญ่นะครับก็เรียนรู้กันไปด้วยกันเลยนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราจะหาสาเหตุว่าอะไรมันเสียกันแน่ทำไมไม่ยอมสวิงนะครับก็คือมอเตอร์ตัวนี้แหละครับหลักๆก็มอเตอร์ตัวนี้เลยนะครับนี่ครับท่านผู้ชมจะถอดดูฟันเฟืองข้างในได้เราก็ต้องถอดน็อตเบอร์เดี๋ยวไปเปิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีเม็ดลูกครับมีเม็ดลูกปืนจุดละสองเม็ดนะห้าจุดก็จุดละสองเม็ดก็รวมแล้วเป็นสิบเม็ดครับท่านผู้ชมครับตามในรูปเลยนะครับโอเคเลยครับเราแกะให้ดูให้เห็นเห็นกันหมดเลยนะครับท่านผู้ชมส่วนด้านข้างนี้ก็จะเป็นรางฟันเฟืองครับฟันเฟืองครับทุกคนที่ทำให้สวิงไปสวิงมานะครับกลับไปนะครับเออใส่ตัวนี้ครับฟันเฟืองตัวนี้ครับแล้วก็ฟันเฟืองตัวนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับท่านผู้ชมมันก็จะทำงานร่วมกันอย่างนี้นะครับฟันเฟืองอย่างนี้นะครับ หมุนหมุนไปหมุนมาอย่างนี้นะโอเคเลยนะครับแกะให้ดูกันชัดๆไปเลยนะครับท่านผู้ชมนะโอเคครับต่อกันเลยนะครับหลังจากเราถอดมอเตอร์มางี้เรารู้แล้วครับสาเหตุที่อะไรเสียนะครับเราก็เรารู้แล้วนะครับฟันเฟืองด้านในมันรูดนะครับท่านผู้ชมมันถึงไม่สวิงครับฟันเฟืองด้านในตัวนี้ครับตัวนี้ครับเดี๋ยวเราถอดออกมาให้ดูนะครับฟันเฟืองด้านในตัวนี้นะครับเวลามันสวิงแล้วมันมันรูดรูดนะครับเนี่ยครับถอดออกมาก็จะมีลูกปืนอยู่สองเม็ดนะครับลูกปืนอยู่สองเม็ดนะครับท่านผู้ชมนี่ครับเป็นแบบนี้ครับมีลูกปืนอยู่สองเม็ดนะครับจะมีลูกปืนอยู่สองเม็ดอยู่หล่นเป็นหล่นมาแล้วครับนี่ครับลูกปืนสองเม็ดก็จะเป็นแบบนี้นะครับอยู่ซ้ายขวานี่เลยนะครับซ้ายขวาเวลาถอดต้องระวังนะครับผมก็ถอดเป็นครั้งแรกเหมือนกันอย่างที่เรียนไปนะครับเราจะเห็นว่าเฟืองด้านในเนี่ยครับด้านในนี้เลยเนี่ยด้านในนี้เลยมันรูดครับมันรูดนะครับพอหมุนไปมันก็รูดไงครับพอหมุนไปมันก็รูดแต่มอเตอร์ไม่เสียนะครับสรุปมอเตอร์ไม่เสียนะครับเดี๋ยวเรามาทำการ ดี ไอ วาย ซ่อมกันเลยครับหลังจากถอดออกมาแล้วเรารู้สาเหตุแล้วมัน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 ฟรีนะครับเพราะว่ามันรูดผมก็ทำการเจาะเลยครับเจาะเพื่อใส่แกนล็อกเลยครับไม่ให้มันฟรีนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าผมจะทำสำเร็จไหมนะครับเดี๋ยวเราเอากิ๊บเกือกม้านะครับใส่เข้าไปแทนใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับตอนแรกมันอยู่แบบนี้นะครับมันอยู่แบบนี้แล้วก็เจาะล็อกล็อกล็อกไอ้นี้แหละครับลิ่มตะกรุดหรือว่าสลักนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับไปนะครับเราจะเห็นว่าเฟืองด้านในเนี่ยครับด้านในนี้เลยเนี่ยด้านในนี้เลยมันรูดครับมันรูดนะครับพอหมุนไปมันก็รูดไงครับพอหมุนไปมันก็รูดแต่มอเตอร์ไม่เสียนะครับสรุปมอเตอร์ไม่เสียนะครับเดี๋ยวเรามาทำการ ดี ไอ วาย ซ่อมกันเลยครับหลังจากถอดออกมาแล้วเรารู้สาเหตุแล้วมัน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 ฟรีนะครับเพราะว่ามันรูดผมก็ทำการเจาะเลยครับเจาะเพื่อใส่แกนล็อกเลยครับไม่ให้มันฟรีนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าผมจะทำสำเร็จไหมนะครับเดี๋ยวเราเอากิ๊บเกือกม้านะครับใส่เข้าไปแทนใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับตอนแรกมันอยู่แบบนี้นะครับมันอยู่แบบนี้แล้วก็เจาะล็อกล็อกล็อกไอ้นี้แหละครับลิ่มตะกรุดหรือว่าสลักนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ หลังจากเราได้ ดี ไอ วาย เสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับแล้วมันก็นิ่งสนิทเลยนะครับผลปรากฏว่าเฟืองข้างในมอเตอร์ตัวนี้ครับมันเสียนะครับมันเสีย เราต้องเปลี่ยนยกลูกเลยครับแต่เราต้องเปลี่ยนยกลูกนะครับไม่รู้ว่าเราจะหาใน Lazada ได้หรือเปล่านะครับสรุปแล้วคลิปนี้ คลิปนี้พัดลมตัวนี้ซ่อมไม่สำเร็จนะครับ ทุกคนต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนมอเตอร์สายตัวนี้ครับ เนื่องจากหาอะไรน่าจะยากอยู่ครับ เพราะตัวมันใหญ่มากๆเลยครับ ทุกคนนะครับ ตัวมันหนามากๆเลยครับสำหรับคลิปนี้ต้องฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่างน้อยก็ได้ความรู้ในเรื่องการถอดนะครับ ทุกคนนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ